สวัสดีค่ะพี่ขากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ พี่ขากับช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องนะคะ คุณลูกค้าคนไหนสนใจองค์ไหนนะจ๊ะพี่แล้วภาพไม่ชัดยังไง คุณลูกค้าโทรมาได้นะจ๊ะที่เบอร์โทร 084-065-9180 จ้ะมาจากพี่จ๋าเรามาดูกันที่องค์แรกจ้ะองค์แรกจะเป็นมีดนะจ๊ะพี่นะคะ เล่มแรกจะเป็นมีดจ้ะรู้สึกว่าจะเป็นของหลวงพ่อกวยจ้ะพร้อมถุงผ้าจ้ะ พร้อมถุงผ้าเก่าๆอย่างนี้จ้ะเนี่ยค่ะเป็นของหลวงพ่อกวยนะจ๊ะพี่นะคะตามสภาพนะคะสภาพด้านในก็จะเป็นอย่างนี้จ้ะ ได้มาพร้อมถุงผ้านะคะพี่นะคะเป็นมีดเก่าๆจ้ะเป็นมีดเก่าๆจ้ะพี่จ้ะเป็นมีดด้ามไม้นะคะเป็นของหลวงพ่อกวยค่ะส่วนสภาพด้านในจ้ะ เป็นแบบนี้จ้ะพี่เล่มนี้ 1,500 บาทจ้ะพี่เล่มนี้ขอไว้ที่ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เป็นมีดหลวงพ่อกวยนะจ๊ะเป็นมีดหลวงพ่อกวยจ้ะพี่นะคะตามภาพจ้ะ ได้มาแบบนี้จ้ะนะคะ 1,500 บาทจ้ะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะคุณลูกค้านะคะ เป็นมีดหลวงพ่อกวยนะคะ 1,500 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่จ๋าคุณลูกค้าปิดไปคุณลูกค้าก็จะได้พร้อมถุงผ้าไปอย่างนี้เลยจ้ะ พร้อมถุงผ้าไปอย่างนี้เลยจ้ะพี่นะคะ 1,500 บาทจ้ะ ส่วนอันนี้เป็นเสือคาบดาบจ้ะ เสือคาบดาบนี่ใช่หลวงพ่อสวัยหรือเปล่าจ้ะพี่นะคะพูดผิดยังไงต้องขออภัยนะคะพี่นะคะเป็นหนังเสือจ้ะเป็นหนังเสือคาบดาบจ้ะด้านหลังจะเป็นขนอย่างนี้จ้ะ ด้านหลังจะเป็นขนอย่างนี้นะคะพี่เสือคาบดาบนี้ขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะ 1,300 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ เป็นหนังเสือคาบดาบนะจ๊ะพี่ตามภาพนะคะภาพไม่ชัดยังไงพี่แอดไลน์จาก 0840659180 จ้ะนะคะ เป็นเสือคาบดาบจ้ะพี่ขอไว้ที่ 1,300 บาทจ้ะฝั่งนี้จะเป็นขนนะจ๊ะพี่ฝั่งนี้จะเป็นขนนะจ๊ะหนูขอไว้ที่ 1,300 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ พร้อมโอน 1,300 บาทถ้วนจ้ะพี่จ๋าเป็นหนังเสือคาบดาบจ้ะ ส่วนนี้จะเป็นตะกรุดจ้ะตะกรุดเก่าๆพร้อมเหรียญปู่สุขวัดปากคลองจ้ะพี่600 บาทจ้ะ พร้อมเหรียญหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเท่าจ้ะพี่จ๋า600 บาทจ้ะ600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะพี่นะคะ ตามภาพเลยนะคะพี่เป็นเหรียญปู่สุขกับพร้อมตะกรุดจ้ะพี่600 บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นแพะจ้ะไม่ทราบจ้ะมีรอยจานจ้ะ500 บาทจ้ะแพะตัวนี้ขอไว้ที่500 บาทจ้ะคุณลูกค้าไม่ทราบหลวงพ่ออะไรนะจ๊ะพี่นะคะ500 บาทปลายทาง50 บาทจ้ะ ปิดตาจ้ะไม่ทราบที่จ้ะพี่700 บาทจ้ะ ปิดตาองค์นี้ขอไว้ที่700 บาทจ้ะพี่จ้ะไม่ทราบที่ว่าของที่ไหนจ้ะ ได้มาสภาพนี้จ้ะพี่นะคะขอไว้ที่700 บาทจ้ะ ขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ เป็นพระปิดตาเก่าไม่ทราบที่นะคะเนี่ยค่ะตามภาพเลยค่ะ700บาทจ้ะพี่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะปิดตาเก่าไม่ทราบที่จ้ะส่วนองค์นี้จะเป็นสลอดกอจ้ะถักเชือกจ้ะ ด้านในจะมีเสียงกิ่งอย่างนี้จ้ะ ด้านในจะมีเสียงกิ่งอย่างนี้จ้ะพี่สลอดกอถักเชือกเก่าๆนะคะสลอดกอถักเชือกเก่าๆอันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทจ้ะ อันนี้แม่ค้าขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋านะคะตามภาพเลยนะคะ700บาทจ้ะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ เป็นสลอดกอจ้ะพี่จ๋าเป็นสลอดกอพร้อมเชือกถักนะคะ พร้อมเชือกถักครับนะคะ700บาทจ้ะ คุณ ค่ะส่วนอันต่อไปนะจ๊ะพี่จะเป็นอะไรนะเขาเรียกเบี้ยแก้ค่ะ เบี้ยแก้พ่อนุ่มวัดนางในจ้ะพี่700บาทเหมือนกันจ้ะ เบี้ยแก้พ่อนุ่มวัดนางในจ้ะพี่มีรอยจานนะจ๊ะมีรอยจานจ้ะพี่นะคะ องค์นี้อันนี้700บาทจ้ะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ เป็นเบี้ยแก้พ่อนุ่มวัดนางในจ้ะพี่700บาทจ้ะอันนี้ไม่ทราบจ้ะ อันนี้ไม่ทราบจ้ะพี่600บาทจ้ะนะคะ เบามากจ้ะพี่เบาจริงๆจ้ะไม่ทราบว่าเขาเรียกว่าอะไรจ้ะได้มาแบบนี้จ้ะอันนี้600บาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่600บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ปิดตาจ้ะเนื้อไม่กระสิทธิ์จ้ะลงรักทองจ้ะด้านหลังมีรอยจานจ้ะพี่600บาทจ้ะ ด้านหลังมีรอยจานจ้ะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ อันนี้จะเป็นภาพพ่อทาบจ้ะด้านหลังจะเป็นสีผึ้งแบบนี้จ้ะ600บาทจ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่แค่พลาสติกก็รู้ว่าเก่ามากจ้ะพี่จ๋านะคะองค์นี้600บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ส่วนอันนี้จ้ะพี่จ๋าจะเป็นสร้อยสมเด็จโตจ้ะพี่เพชรเขียวอมรกตจ้ะพี่สวยงามงามตาด้านหลังจะมีสมเด็จโตอยู่หนึ่งองค์จ้ะพี่ตามสภาพนะคะเส้นนี้ขอไว้ที่800บาทจ้ะ เส้นนี้หนูขอไว้ที่800บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่เป็นสร้อยสมเด็จโตนะจ๊ะพี่หนูได้มาสภาพนี้นะจ๊ะหนูได้มาสภาพนี้จ้ะสนใจยังไงภาพไม่ชัดพี่แอดไลน์จ้ะ สร้อยสมเด็จโตนี่ขอไว้ที่ ขอไว้ที่800บาทจ้ะ ขอไว้ที่800บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะเป็นสร้อยสมเด็จโตจ้ะพี่จ๋า700บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินจ้ะพี่ตะกรุดพ่อเงินนี้นะคะพี่ขาหนูขอไว้ที่600บาทจ้ะ ความยาวก็จะประมาณนิ้วกลางจ้ะพี่ความยาวประมาณนิ้วกลางนะคะขอไว้ที่600บาทจ้ะ หนูขอไว้ที่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ เป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินจ้ะพี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อเงินนะคะพี่ขาขอไว้ที่600บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นตะกรุดพ่อทบจ้ะวัดชนแดนจ้ะพี่ความยาวก็ประมาณนี้เช่นกันจ้ะ600บาทจ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่เป็นตะกรุดหลวงพ่อทบนะจ๊ะเป็นตะกรุดหลวงพ่อทบจ้ะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะส่วนอันนี้จะเป็นอะไร แป๊บนึง อันนี้เป็นไก่หนูไม่ทราบที่จ้ะ หนูขอเรียกว่าไก่เป็นเบี้ยไหมคะพี่เป็นเบี้ยไหมคะเนี่ยมีรอยจานจ้ะพี่700บาทจ้ะอันนี้ขอไว้ที่700บาทจ้ะพี่เป็นเบี้ยหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะได้มาแบบนี้จ้ะอันนี้ขอไว้ที่700บาทจ้ะ อันนี้ขอไว้ที่700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ ลูกสะกดจ้ะพี่ลูกสะกดกลมๆเล็กๆถักลวดจ้ะพี่ตามภาพจะ500จ้ะมีรอยจานนะจ๊ะไม่ทราบว่าของที่ไหนจ้ะ500บาทปลายทาง50บาทจ้ะส่วนอันนี้จ้ะอันนี้เป็นเขาเรียกว่าช่องหมูป่าจ้ะ ช่องหมูป่านี้700บาทจ้ะ ซองหรือซ่องเนี่ยซองหรือซ่องเนี่ยค่ะพี่นะคะ <laughs> พูดผิดยังไงไม่ว่ากันนะคะ นะคะพี่700บาทจ้ะซองหมูป่าซองหมูป่าจ้ะพี่ซองหมูป่านะจ๊ะ นะจ๊ะ700บาทจ้ะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะมีดจ้ะได้มา2เล่มคู่กันจ้ะเป็นด้ามงาจ้ะมีเล่ม1,400กับ1,600จ้ะพี่จ้ะ1,400คืออันนี้จ้ะเป็นด้ามงานะคะพี่เป็นด้ามงาเป็นมีดสาลิกาหลวงพ่อเดิมจ้ะ เล่มนี้ 1,400 บาทจากคุณลูกค้าภาพไม่ชัดไม่แน่ใจยังไงแอดไลน์จ้ะพี่เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปจ้ะ 0840659180 จ้ะ 1,400 บาทเล่มที่1จ้ะส่วนเล่มใหญ่จ้ะพี่จ๋าประมาณนี้จ้ะพี่นะคะ 1,600 บาทจ้ะ 1,600 บาทปลายทางบวกเพิ่ม50 บาทจ้ะ เป็นมีดด้ามงาหลวงพ่อเดิมนะคะเป็นมีดด้ามงาหลวงพ่อเดิมหมดเลยนะคะพี่สนใจยังไงแอดไลน์จ้ะพี่จ๋าแอดไลน์ขอภาพเพิ่มเติมจ้ะ 0840659180 จ้ะนะจ๊ะสองเล่มนี้ขนาดจะไม่เท่ากันนะคะพี่เล่มเล็ก 1,400 เล่มใหญ่ 1,600 จ้ะ เป็นด้ามงาทั้งสองจ้ะพี่ เป็นด้ามงาทั้งสองเลยนะจ๊ะพี่จ๋าส่วนอันนี้จ้ะพี่อันนี้จะเป็นแป๊บหนึ่ง อันนี้จะเป็นตัวผู้ตัวเมียจ้ะตัวละ700บาทจ้ะอันนี้คือตัวผู้จ้ะใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้นะจ๊ะใต้ฐานจะเป็นอย่างนี้คือตัวผู้จ้ะพี่จ๋านะคะใหญ่ๆโดๆอย่างนี้เลยนะคะอันนี้ขอไว้ที่700บาทจ้ะพี่ตัวผู้จ้ะตัวเมียเหมือนกันจ้ะพี่ราคาเท่ากันจ้ะคุณลูกค้าคุณลูกค้าจะเอาคู่หรือจะเอาเดี่ยวก็ได้จ้ะพี่นะคะตามภาพเลยจ้ะ ตามภาพเลยค่ะพี่700บาทจ้ะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะทั้งตัวผู้ตัวเมียจ้ะเหรียญกลมพ่อกวยจ้ะพี่700บาทจ้ะมาในกรอบสวยๆอย่างนี้จ้ะพี่นะคะองค์นี้700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะเหรียญกลมพ่อกวยจ้ะเหรียญปู่สุดจ้ะพี่ปู่สุดวัดกาหลงจ้ะพี่700บาทเหมือนกันจ้ะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะเหรียญปู่สุดวัดกาหลงจ้ะรูปหล่อพ่อเดิมจ้ะองค์นี้ พ่อเดิมหรือเปล่า ใช่ค่ะ รูปหล่อพ่อเดิมจ้ะพี่องค์นี้700บาทจ้ะอยู่ในกรอบพลาสติกนะคะพี่เก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ700บาทปลายทาง50บาทจ้ะ เป็นเหรียญปู่เอี่ยมจ้ะพี่เป็นเหรียญปู่เอี่ยมนะคะตามภาพเลยนะคะอันนี้ได้มาสภาพนี้นะจ๊ะ600บาทจ้ะเหรียญปู่เอี่ยมนี้600บาทปลายทาง50บาทจ้ะอันจะเป็นปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงจ้ะพี่700บาทจ้ะ นะคะ ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะพี่นะคะวัดสะพานสูงนะจ๊ะนนทบุรีนะจ๊ะเขาเขียนมาอย่างนี้หนูก็อ่านตามที่เขาเขียนจ้ะพี่700บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ปูสุดจ้ะพี่ปูสุก600บาทจ้ะนะคะ เหรียญปูสุกจ้ะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋าเป็นเหรียญปูสุกวัดปากคลองมะขามเท่าจ้ากิ่งไพลีพี่นาจ้ะพี่จ๋า600บาทจ้ะมาในกรอบพลาสติกเป็นองค์สีทองอย่างที่เห็นเลยนะคะคุณลูกค้านะคะ องค์นี้แม่ค้าขอไว้ที่600บาทจ้ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่พระกิ่งเก่าจ้ะพี่จ๋าเป็นพระกิ่งเก่าไม่ทราบที่นะคะองค์นี้500บาทจ้ะ เป็นกิ่งเก่าๆไม่รู้ที่จะพี่500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ รูปหล่อหลวงพ่อทองสุขจ้ะพี่จ๋า500บาทเช่นกันจ้ะพี่นะคะสวยๆเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่ขาองค์นี้500บาทจ้ะ องค์นี้ขอไว้ที่500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ ปิดตาจ้ะแร่บางไผ่จ้ะไม่ทราบว่าพิมพ์อะไรจ้ะพี่700บาทจ้ะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะเป็นปิดตาแร่บางไผ่นะคะพี่ตามภาพเลยนะคะพี่องค์นี้700บาทปลายทาง50บาทจ้ะ หลวงปู่ทวดจ้ะเนื้อกระไหลทองทอจุดจ้ะพี่600บาทจ้ะเนื้อกระไหลทองทอจุดนะจ๊ะ600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะเป็นหลวงปู่ทวดจ้ะ ปิดตาชีโบพิมพ์กบจ้ะพี่จ๋า500บาทจ้ะนะคะ เป็นปิดตาชีโบพิมพ์กบนะคะคุณลูกค้าองค์นี้ขอไว้ที่500บาทจ้ะ ขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะปิดตาปู่โต๊ะจ้ะพี่500บาทจ้ะพี่นะคะเก่าๆสวยๆผิวแห้งๆอย่างนี้นะคะ ผิวแห้งๆคาบๆอย่างนี้จ้ะพี่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ หลวงพ่อกวยจ้ะพี่พลาสติก เปิดหน้าเปิดหลังด้านหลังเป็นหนุมานจ้ะ600จ้ะ ด้านหลังเป็นหนุมานนะจ๊ะพี่องค์นี้600บาทจ้ะ องค์นี้600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่เป็นหลวงพ่อกวยจ้า ส่วนอันนี้จะเป็นปุหนังนะคะพี่จับขอบอย่างนี้นะคะพี่ตามสภาพนะคะแม่ค้าก็ได้มาสภาพนี้จ้ะองค์นี้700บาทจ้ะพระปุหนังนี้ขอไว้ที่700บาทจ้ะ700บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ ขุนแผนจ้ะไม่ใช่แหวกม่านจ้ะสมเด็จแหวกม่านจ้ะพี่600บาทจ้ะเลื่อมพลาสติกเก่าๆอย่างนี้เลยนะคะพี่เป็นสมเด็จแหวกม่านจ้ะพี่จ๋า600บาทจ้ะ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านสบู่เลือดจ้ะพี่นะคะปู่ทวดเนื้อว่านสบู่เลือดนะจ๊ะเป็นพิมพ์ฉลูดหรือเปล่าอะไรนะคะพี่หนูก็ไม่ค่อยเข้าใจนะคะพี่500บาทจ้ะ500บาทปลายทาง50บาทจ้ะ หลวงพ่อเนียมจ้ะหลวงพ่อเนียมพิมพ์2หน้าจ้ะพี่500บาทจ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะหลวงพ่อเนียมพิมพ์2หน้าจ้ะ พระหน้าปกหลวงปู่ใจวัดเสด็จจ้ะองค์นี้500บาทจ้ะ องค์นี้500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋า ปิดตาปู่นาคจ้ะพี่500บาทจ้ะ ปิดตาปู่นาค500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะคุณลูกค้า ปิดตาหลังแบบฝังตะกรุดจ้ะพี่600บาทจ้ะ หลังแบบพ่อแก้ววัดเครือวันจ้ะด้านหน้าฝังตะกรุดจุด3จุดจ้ะพี่องค์นี้600บาทจ้ะ องค์นี้600บาทปลายทาง50บาทจ้ะ หลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะพี่องค์นี้500บาทจ้ะ500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะหลวงพ่อทาวัดพระเนียงแตกจ้ะพี่500บาทจ้ะ องค์นี้จะเป็นเหรียญพระครูพิบูลคณาลักษณ์นะจ๊ะ600บาทจ้ะพี่ มาในกรอบพลาสติกเก่าๆสวยๆอย่างนี้เลยจ้ะพี่600บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะ หลวงพ่อเพชรจ้ะเกาะพะงันจ้ะพี่500บาทจ้ะ หลวงพ่อเพชรเกาะพะงันขอไว้ที่500บาทปลายทางบวกเพิ่ม50บาทจ้ะพี่จ๋าโอเคนะคะคุณลูกค้าสนใจองค์ไหนภาพไม่ชัดยังไงคุณลูกค้าแอดไลน์มาได้จ้ะพี่ที่เบอร์โทร 0840659180 จ้ะฝากพี่ๆกดติดตามให้ช่องการะเกตุพุทธคุณพระเครื่องด้วยนะคะ EP นี้ก็มีแค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ